สบายดีทุกคนมือน,นี้พบกบลินดาเศ้าวล่ามือน,นี้นอลินดาได้มาแคมป์ของเลยทุกคนนี่ด้วยงบสามแสนกีบนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาเบื้องกันนะมือน,นี้เนาะในงบสามแสนนี้เออเที่ยวลาวอยู่ลาวเนาะซื้ออย่างเรแน่ซื้อย่างเรแน่เพราะมือน,นี้กะมากันหลายคนนะทุกคนมากันแบบสามสี่ 3, คนเนาะเพราะว่าเราจะมาแบบถ่ายคลิปให้ทุกคนเบื้องนะทุกคน สามแสนี 3, ่ก็ถทืบอยู่ประมาณ 500, า5้0ร้อยสามสิบบาทนะทุกคนลินดากจ็จะตีให้เป็นประมาณนี้เด้อไปเฮามาเบิ่งกันเนาะว่าสิได้อย่างแน่ก่อนอื่นเฮามาซื้อเลขกันก่อนนะทุกคนเขาเอิ้นว่าบ่แม่นการพนันเด้อเขาเอิ้นว่าเอาเงินไปต่องเงินเนออเออแบบนี้เนาะทุกคนไปเฮาไปกันเลยเอาเลขหยังเขาจะอยากซุ่มหกตัวซุ่มรัวเอาเอาอย่างถ้าหนุ่มมีการจีบได้600ล้าน ร้อล้านเป็นเงินคนละบาทประมาณสี่กัประมาณเจ็ดแสนเบนบอกเ็นบ่หัวสี Unis ่ร้อยล้านบ่ะเจ็ดแสนเอาสี่อลานเือนอายุเท่าไหร่เออเอาหนแล้วก็สองหน่งเยท่าไรอันนี้เอาออสองเก้าไม่สิบหกอะซุ้มคนละใบก็คือท้ายเอาใบเดียวก็ได้นี ไปซื้ออีกเออเนาะโอเคเอาเอาเอาอันนี้สกรเท่าไหรบอลูอันนี้เก้าพันเนาะพนบอมีเงินทอนอ้ได้โอนประสาทบอนก็ได้สาวใครอยากมีขนาดมะเอ้ากันไโอ้ยให้มันถือก่อนนะให้มันถือก่อนคู่บอาไทยส0นไม่ก็คือบอลลวสิเป็นแรก ก็คือเพราะว่าปกติถ้ามันถือของเ้ามันจะไปแลกอยู่รัดเออมันมันเอาเน้อผู้สายอะไก็ได้ให้มันถือก่อนลินดาสิพาไปแล้เองเมนต้องไปเอายืดสุดถือปุ๊บลินดามาฮับเลยไมฮัฟที่ฝั่งเออก็คือมือแรงนี่ลูกคนเมนมือแรงตอดสองทุ่มสองทุ่มครึ่งเออสองทุ่มครึ่งเออ ลอัอ okay, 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 okay. นนี้ขอเกียร์ไปกันเด้อะโอเคโอเคโอเคลันหนึงเลยบยวไปผู้ใดถือต้องต้องปันกันเด้ออันนี้คือการลงทุนเนาะทุกคนไปใครถือผู้นั้นต้องปันเด้อซื้อเลขในเอ๋อของน้องอลิสาก็โลดซื้อหางหนูนิดเอออายุจังปีแล้วอเงียบอยู่มัมีแฟ่หรือยังนาง

กล้ว่ะย่างอ่ใช่ของเราอาเลอาเลใกลเอานี่ได้าไหม่หมคน้องซื้อแน่นองูเลี้ยงได้ไหมเออเอาอันนี้เบิ้งเอาอันนี้เนียมซีโอกอืแต่วาใกล้มากกวสีโอเลยมมนี่นะก็คือออกลาย่เอไเลยเอาอันนี้เอาซุ้มสองแปดแล้วก็ซุ้มหกแปดแล้วก็ซุ้มหกเก้า มซุปดีไหมถึงแบบหกตัวน่ะมัเมนก็คือพันกิมเขาได้เจ็ดเซนบาทเนี่ยลงทุนพันกิมประมาณบาทก็กว่าางเจอห่อสองบาทเอาหาทางรวยเลยนะลงทุนหึ่งบาทได้เจ็ดเซนบาทเป็นเศษทีแล่าหรอพ่อโอ้ยเฝาหวังนายจะรู้คนนี่เอาน้องอธิษาจับเนี่ยมานสีอกเอา วิเงินทอนอีกแล้วว่าซาพันดีซาพ <บา S 2> ันวะ<ม>สิโเออสิได้ีอโอนโอนได้ปะเออโอนเอาเขาย่างม,มาก็ซื้อเลขเนาะทุกคนบอกได้เลยว่าลงทุนไป45บา้าทเนาะหวังเอาเจ็ดแสนบาทเอาบนรวยมือนี้ให้มันหูไปเนาะบอกได้เลยว่าเกี่ยวเอืเ้อเสถียีได้เลย พันรวยล้วเอาเอาทังที่เขาตกอลงกันก่อนเอาชิปบันทึกไว้เป็นลังทานอสมมุติว่าบินผู้ใดผู้หนึ่งถือเนี่ยเขาได้เกียแสนเนี่ยไดจำนวนหาเขาต้องหาานห่าเนี่ยเขาบอกเปรียบกันเนี่ยเกียแสนเียแสนไทยเก -0% ยแสบาทเกไทยลงเิแค่สามสิลงถือหนึ่งบาทได้เจ็ดแสนบาทคันถึกเนี่ยคันถึกเนี่ยมีเงินบาทหนึ่งก็ซื้อได้หรอแต่ว่ายานมันถือเรามันิคนประโยชน์บอบอเขาตกลงกันไปไ ผู้ใดถึกล้วคู้นั้นหายเนาะมีหลักฐานแล้วเนอะเขาสีหานหาแบ่งกันมีหลักฐานก็คือเก่าแล้วเนี่ยเนอนบนเนรนดิให้น้องอลิสาเอาไว้อลิสาบอกอบีบมาเนาะเพราะว่าสองคนเพื่อนหันข้ามไทยแล้วก็แล้วเลยแล้วก็ทิ้งเลยก็ทิ้งเปล่าออกหายตอนกลางคืนไปและน้องอลิสาเหตุตกมาล้เขาท่าบรรยากาศ ท,ทั้งคนเยอะข,ข,ขาดม้วนบ่ล่ะม้วนอันนู้ทุกคนตอนนี้ลินดาก่ะมาเนะาะพาเขาไปเที่ยวเพราะว่าบ่ค่อยได้มาลินดาก,กับบ่ค่อยได้มาคือกันเนาะโดนโดนมามามาเทื่ยนึงเราซันซะปีนึงมาประมาณสองเทื่ยวดุคนอันนี้คนไทยเขาเัืเอิญว่าเทื่ยที่สองอ่าถนนอีหยังเกาะถนนคนเดินแล้วก็เขาเอิ้อมมาตลาดเต็นแดงเออ ยูยูนี่ของของถูกนะทุกคนมื้อนี้เฮาก็จะพากันมาแบบซิลซิลพากันมาแบบย่างลิ้นเนคนไทยเสียหล่เนะมาะมามาบ่อลน,นี้แมนแ่นเวลามาเรามันจะมาเชียร์บ่อลน,นี้มานี่นะทุกคนแล้วก็จะได้ของอคาร์โนบ่มีอีหยังที่กลับบ้านเนาะก็มานี่ก็ได้พอจะได้แบบอ่าของกลับบ้านเนาะทุกคนไปอยากได้ที่ระลึกกลับบ้านน้าได้ครับ โอ้เดี๋ยวผู้สาวทงไทยเครียดให้โอ้ยลินดาเมื่อยเคียแล้วเนาะเอยเอาให้น้ยก็ได้เออเอาให้น้องไนายนะทุกคนเบาเอพ่นอยากเคียงเคียงยังไงอยอะนี่ทุกคนตอนนี้เขาได้ลงมาเป็นที่เรียบร้อยซีลินอย่างลินอันนี้หรอลินอันนี้วะ เอเอ okay. ีีอเเนตดแท้เขาเขากริเาให้อีเี่ยเาว่เข้ามันจะขาดแล้วเด้อขึ้นไปมันกระจุนเลยแล้วเอออเอาวซีควรเท้าไทยว่าราวนี้น่ะีเกลีดอดรีวิวที่เท่าไหนถ้าว่าผู้ใดทาย คนที่ห่างที่สุดห่างที่สุดเลี้ยงเลี้ยงฮะหาง้อทได้เดินไปดีสองอาทิตเออเราลีได้สอาทิตเอาอาทิต่าก่ันเอาเนี่ยนทางกัเกมนี้สมัครสับดานหนึ่งประมาณสองร้อยทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววมัน่าจะมาหอยดอกเพราะว่าลีดออาทิต อวมลอยไปนถามก่อนอ้ยอาโอเคพอวลอยแล้วไิ้ทีเดด้ทีเดตอบไงเอเไปอันนี้อันนี้ถามผมก่อนอเรียนมาประมาณห้าสิบหกอ่าร้เจ็ดเจ็ดสิบห้าสิ้ ว่ทันบอกใครกว่าเป็นฟังยืนงานที่เอาเอาบิลิ่เหรอว่าี่จริงกับกเลยอตามกฎถึงได้ไงตามกฎเยอะๆคือผมผู้แพ้คนเลี้ยงให้ระเบิดให้ราเปิดให้เราเปิดเนี่เบิ้งเลเวลเบิ้งเลเวลดีีีวันนี้เราได้เจ้าภาพในการเลี้ยงในการเลี้ยง พอดีเอากน่มไทยมาเลี้ยงป่าเมอ่านเอาปลาาดงลูกกันเลยตามกดนะตามกดนะโอเคเจ้ากระว๊ดตัวอะไรันนี่เท่ากับยางหลอบาทีเี้ยแล้วทุกคนโค้งโค้งแห่ กคือกันนะครับเนี่ยในไทยครับเป็นบรรยากาศตัวคือกันเนาะอากาศหนาวด้หล่ะเนาะในเนาะที่บ้านเหนาวนะเนาเราเสียคามไปเบื้งล่างก็ได้เสีย้ามสากไปแล้วเชื่อชีวิตลอยน้ำสาวโอเคนะทุกคนสำหรับใครที่เบื้องคลิปนี้เนาะใครที่มาพ่อฮาวก็อย่าลืมเข้าไปติดตามพ่อฮาเด้อสำหรับคลิปนี้พ่อฮาวขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ฮาวเลยเด้อบ๊ายบาย